ตัวนี้เรียกได้ว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่น่าสนใจ หนึ่ง รุ่นเลยนะครับ มาพร้อมกับ Dimensity แปดพันหนึ่งร้อย จัดการความร้อนได้ดีกว่าพวกชิปอย่าง Snapdragon แปดแปดแปด หรือแม้แต่ Snapdragon แปด Gen หนึ่ง ก็ตัวนี้จัดการความร้อนได้ดีกว่าอยู่แล้วนะครับ ประมาณนึงแหละ ก็ได้ Single Core ไป เก้าร้อยสิบเก้า คะแนน ได้ Multi Core ไปอยู่ที่ สามพันหกร้อยหกสิบเอ็ด คะแนน หน้าจอ ไอ พี เอส หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ที่สำคัญคือมีพอร์ตหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ การใช้งานจะเป็นอย่างไรไปชมในรีวิวได้เลยครับ สำหรับ Poco X สี่ GT นะครับ สมาร์ทโฟนเครื่องนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบเล่นเกมเนี่ย เครื่องนี้ผมถือว่าตอบโจทย์การเล่นเกมได้ดีเลยนะครับ สเปคหลายๆส่วนทำมาตอบโจทย์คนเล่นเกมจริงๆนะครับ เริ่มจากตัวหน้าจอนะครับ ตัวนี้หน้าจอขนาด หกจุดหก นิ้ว เป็นหน้าจอแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี อัตรา refresh หน้าจอเนี่ยสูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์นะครับ แล้วก็รองรับการปรับแบบ Adaptive ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการ sync ตัว frame rate หน้าจอกับตัวการเล่นเกมเนี่ยค่อนข้างทำได้ดีนะครับ แล้วก็ตัวนี้รองรับการเล่นเกมที่โหมด frame rate สูงด้วยนะครับ อย่างพวก New State เนี่ยเล่นได้ เก้าสิบ เฟรมเลย แล้วก็จอด้วยความเป็น แอล ซี ดี นะครับ ก็หลายๆคนชื่นชอบในเรื่องของตัว Touch Response ของหน้าจอแบบนี้มากๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือหน้าจอเนี่ยเป็นแบบ flat นะครับ ก็คือเป็นแบบแบนราบ มันไม่ได้เป็นจอโค้งเนี่ย มันก็คนเล่นเกมถูกใจหน้าจอแบบนี้อยู่แล้วนะครับ จะมีข้อสังเกตก็ในเรื่องของความสว่างหน้าจอนะครับ ผมว่าตัวนี้ความสว่างหน้าจอ เวลาเราปรับความสว่างหน้าจอสูงสุด ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าเจอแสงที่จ้ามากๆเนี่ยอาจจะยังไม่พอนะครับ อันนี้เป็นจุดที่หน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี อาจจะสู้อย่างพวกจอ โอ แอล อี ดี คุณภาพสูงๆไม่ได้นะครับ แต่ในเรื่องของความละเอียดตัวนี้ความละเอียด Full เอช ดี Plus นะครับ แล้วก็ในเรื่องของโปรไฟล์สีต่างๆนะครับ ตัวนี้เป็นหน้าจอแบบ ยี่สิบสี่ บิตนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะรองรับการแสดงผลระดับ หนึ่งพัน ล้านสี ที่สำคัญคือนะครับ พอใช้ชิปอย่าง Dimensity แปดพันหนึ่งร้อย เนี่ยนะครับ ก็เลยทำให้เขาได้ตัว codec ที่แบบว่าสุดเทพมานะครับ เดี๋ยวผมให้ดูในเวลาที่เรารับชมตัว Netflix นะครับ Netflix เนี่ยมันก็จะมีสเปคของตัวตัวหน้าจอตัวเครื่องที่บอกว่ารองรับการเล่นวิดีโอที่ความละเอียดเท่าไหร่อยู่นะครับ เรามาดูกันดีกว่าตัวนี้นะครับ เป็น ดี อาร์ เอ็ม วาย วาย แอล วัน นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เล่นได้ความละเอียดเต็มที่ Full เอช ดี เลย ที่สำคัญคือถ้าเพื่อนๆสังเกตตรงตัว Support Hardware Codec นะครับ ตัวนี้รองรับ วี พี เก้า อันนี้ปกติอยู่แล้วนะครับ เอ วี ซี High แล้วก็รองรับ เอ วี วัน ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือเป็น codec ที่เขารองรับ ส่วนตัว เอช ดี อาร์ Capability นะครับ หรือว่าการรองรับ เอช ดี อาร์ ตัวนี้รองรับ เอช ดี อาร์ เท็น นะครับ แล้วก็รองรับตัว Dolby Vision ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เรารับชมพวกภาพยนตร์ต่างๆ จะเต็มอรรถรสมากๆ แล้วก็ในเรื่องของการแสดงสีดำนะครับ คือผมดูตัวสีสันของหน้าจอของ Poco X สี่ GT นะครับ ผมรู้สึกว่าการแสดงสีดำของรุ่นนี้ไม่ได้น่าเกลียดเลยนะ ถ้าเกิดว่าเทียบกับพวกจอ โอ แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าแสดงสีดำได้ค่อนข้างที่จะดำสนิทในระดับหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างโอเคนะสำหรับตัว Poco X สี่ GT ในเรื่องของตัวหน้าจอของเขานะครับ ทีนี้เรามาดูส่วนอื่นๆกันต่อนะครับสำหรับนอกจากตัวหน้าจอของ Poco X สี่ GT แล้วนะครับ บริเวณด้านบนตรงนี้นะครับ เป็นตัวตำแหน่งของกล้องหน้านะครับ ตัวนี้กล้องหน้าความละเอียดเพิ่มสเปคจาก Poco X สาม GT มานะครับ ก็คือตัวนี้ความละเอียดกล้องหน้าอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านพิกเซล รองรับการถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ Full เอช ดี หกสิบ เฟรมแล้วนะครับ เราก็มาดูรายละเอียดอื่นๆต่อนะครับ จะเห็นว่าหน้าจอ ขอบค่อนข้างบางนะครับ ขอบด้านข้างนี่ถือว่าบางเลย แล้วก็ด้านล่างมีบริเวณที่เขาเรียกกันว่าเป็นคางนะครับ มีเล็กน้อยเท่านั้นเองตรงนี้นะครับ เรื่องของตัว navigation key ตรงนี้ปรับได้นะ จะเป็นแบบแบบ gesture ก็ได้หรือเป็นแบบแบบดั้งเดิมของ Android ก็ทำได้เช่นกันนะครับ เรามาดูรายละเอียดด้านข้างตัวเครื่องกันบ้างนะครับ บริเวณด้านล่างก่อนเลยนะครับ มีพอร์ตชาร์จแบบ ยู เอส บี Type C ตัวนี้รองรับชาร์จเร็ว หกสิบเจ็ด วัตต์ด้วยนะครับ ลำโพงเป็นลำโพงคู่ มีด้านล่างตัวหนึ่งด้านบนตัวหนึ่งนะครับ ตัวถาดใส่ซิมการ์ดตัวนี้เป็นแบบสอง nano SIM นะครับ ไม่รองรับการเพิ่มความจุด้วย micro เอส ดี card นะครับ แต่ว่าความจุในตัวเครื่องมันเยอะอยู่แล้ว สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ แบบ ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง เพียงพอนะครับ ด้านข้างมีปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ ปุ่ม power ตรงนี้เป็นเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือด้วยนะครับ ปลดล็อกเร็ว เร็วมากเลยล่ะ นี่นะครับ แม่นยำด้วย มีปุ่ม ปรับระดับเสียงนะครับ อยู่บริเวณด้านบนของปุ่ม power นะครับ ด้านบนตัวเครื่องมีลำโพงตัวที่สองนะครับ เป็นลำโพงคู่ที่บอกไป มี ไอ อาร์ Blaster มาให้นะครับ มีไมโครโฟนสำหรับตัดเสียงรบกวน และพอร์ต สามจุดห้า มิลลิเมตร นี่คือของหายากในสมาร์ทโฟนระดับราคาขึ้นหมื่นไปนะ ส่วนส่วนมากจะตัดทิ้ง Poco X สี่ GT ยังมีให้อยู่นะครับ เพื่อนๆที่หามือถือที่มีพอร์ต สามจุดห้า ตัวนี้น่าสนใจนะครับ อีกฝั่งหนึ่งโล่งๆเลยนะครับ ตัวดีไซน์ของตัว Poco X สี่ GT เนี่ยถามผมมันก็จะมีความค่อนข้างที่จะตัดกันอยู่นะครับ คือบริเวณตรงขอบนะอาจจะดูเป็นทรงทรงเหลี่ยมๆนะครับ ดูเป็นตัดๆ ดูแบบแข็งๆ แต่ว่าด้านหลังเนี่ยมันกลายเป็นดีไซน์แบบว่ามีความโค้งมนสูงแล้วกันนะครับ ตัวฝาหลังเองตรงนี้นะครับ มีทั้งหมด สาม สีนะ สีที่ผมได้รับมาคือสีน้ำเงินนะครับ สี blue มันก็เวลาโดนแสงไฟก็จะมีไล่เฉดนะครับ เป็นสีฟ้าอ่อนๆ ไปจนถึงสีออกเหลืองๆเลยนะครับ ด้านหลังก็มีโลโก้ตัว Poco ห้า จี นะครับ ตัวพื้นผิวฝาหลังเองเก็บรอยนิ้วมือค่อนข้างน้อยนะครับ ดูแลรักษาง่าย อันนี้เป็นสิ่งที่ถือว่าทำได้ดีนะครับ แล้วก็ตัวด้านหลังมีตัวกล้องนะครับ ก็เป็นชุดกล้องหลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซลนะครับ มีกล้อง Ultra Wide แปด ล้านพิกเซล แล้วก็มีตัวกล้อง Macro Camera มีแฟลชมาให้เป็นแบบ Dual Tone แอล อี ดี นะครับ ตัวโมดูลกล้องเองนูนขึ้นมาจากฝาหลังเล็กน้อย แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆใส่เคสนะครับ ก็ปกป้องตัวบริเวณโมดูลกล้องได้อย่างมิดชิดนะครับ ไม่ต้องกังวลไปตรงนี้นะ ในส่วนของตัวน้ำหนักเครื่องนะครับ น้ำหนักตัวเครื่องตรงนี้ไม่ใส่เคสนะครับ สองร้อย กรัมพอดีเป๊ะเลย แล้วก็ความหนาตัวเครื่อง แปดจุดแปดเจ็ด มิลลิเมตร ไม่ใช่มือถือที่บางนะครับ เป็นมือถือที่อยู่ในระดับปกติ ส่วนน้ำหนักตัวเครื่องก็ สองร้อย กรัม ถือว่าน้ำหนักค่อนข้างที่จะเยอะประมาณหนึ่งนะครับ นี่เป็นหนึ่งในข้อสังเกตของ Poco X สี่ GT เครื่องนี้นะครับ แต่ว่าน้ำหนักตัวเครื่องที่มันสูงเนี่ย ก็เราเข้าใจได้นะครับ แบตเตอรี่ความจุสูงตั้ง ห้าพันแปดสิบ มิลลิแอมป์เลยนะครับ มาต่อกันที่เรื่องที่ผมคิดว่าเพื่อนๆหลายคนให้ความสนใจนะครับ เพราะว่าซื้อ Poco X สี่ GT มานะครับ จุดประสงค์หลักเลยผมคิดว่าทุกคนอยากได้มือถือเล่นเกมดีๆสักเครื่องหนึ่งนะครับ แน่นอนว่าการที่จะบอกบ่งบอกถึงประสิทธิภาพในการเล่นเกมก็คืออยู่ที่ในเรื่องของตัวการประมวลผลของตัว ซี พี ยู แรม ความจุในตัวเครื่องนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างแรกเราจะมาดูที่คะแนน benchmark กันก่อนนะครับ ด้วยความที่ Dimensity แปดพันหนึ่งร้อย เนี่ยเป็นชิปเซตที่ถือว่าค่อนข้างใหม่นะครับ ถูกใช้งานในสมาร์ทโฟนเพียงไม่กี่รุ่น แต่ผมคิดว่ารุ่นนี้ ชิปตัวนี้นะครับเป็นชิปที่น่าสนใจมากๆนะครับระดับความแรงของเขาผมทดสอบด้วยตัวแอปพลิเคชันอย่างตัว Geekbench นะครับก็ได้ Single Core ไป เก้าร้อยสิบเก้า คะแนน ได้ Multi Core ไปอยู่ที่ สามพันหกร้อยหกสิบเอ็ด คะแนน คะแนนถามว่าใกล้เคียงกับชิปเซตตัวไหนในในฝั่งของ Snapdragon นะครับความแรงของ Dimensity แปดพันหนึ่งร้อย นะครับถ้าเทียบกับคะแนน Geekbench นะครับตัวนี้แพ้ Snapdragon แปดแปดแปด นิดเดียวนะครับไม่ถึงผมว่าไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะในเรื่องของตัวคะแนนที่ที่ที่เขาทำได้นะครับเพราะว่าถ้าผมจำไม่ผิดนะ Snapdragon แปดแปดแปด จะทำ Single Core ประมาณพันต้นๆนะครับถือว่าคะแนนมาขี่ๆกันเลยใกล้เคียงกันเลยนะครับแล้วก็รุ่นนี้เขามาพร้อมกับตัวอย่างที่บอกไป แรม แปด กิกะไบต์ นะครับความเร็วของ ซี พี ยู สูงสุดอยู่ที่ สองจุดแปดห้า กิกะเฮิรตซ์ นะครับแบ่งเป็น สี่บวกสี่ นะครับจะเป็น สี่ core หลักที่ประมวลผลหนักๆ สองจุดแปดห้า กิกะเฮิรตซ์ แล้วก็จะมีตัว สี่ core ประมวลผลแบบประหยัดพลังงานนะครับความเร็วอยู่ที่ สอง กิกะเฮิรตซ์ นะครับตัวนี้เป็นเรียกได้ว่าเทคโนโลยีการผลิตที่ค่อนข้างดีแล้วก็เป็นชิปเซตที่ผมว่า performance ดีนะครับแล้วก็ในเรื่องของการรองรับ codec ต่างๆนะครับแล้วก็รวมถึงการรองรับ ห้าจี เนี่ย MediaTek ช่วงหลังๆมาทำได้ดีนะแล้วก็จากการที่ผมไปลองเล่นเกมมานะครับ Dimensity แปดพันหนึ่งร้อย บน Poco X สี่ GT ควบคุมความร้อนได้ค่อนข้างดีนะครับผมเล่นเกมโดยที่ใส่เคสตัวไอตัวเคสใสตัวเนี้ยใส่ไปด้วยตลอดนะครับไม่ได้เปิดแอร์เล่นผมก็คิดว่าเฮ้ยมันก็จัดการความร้อนได้ค่อนข้างดีในระดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับตัวชิป Dimensity แปดพันหนึ่งร้อย นะครับสำหรับสกอร์ของการทดสอบด้วยตัว พี ซี Mark for Android นะครับชื่อแปลกๆนิดนึงนะครับมันเป็นแอปพลิเคชัน Benchmark ที่โด่งดังบนคอมพิวเตอร์นะครับนี้ลงมาทำในฝั่งสมาร์ทโฟนด้วยผมก็ทดสอบให้ดูแล้วตัวทดสอบด้วยตัว Benchmark ด้วย Work สามจุดศูนย์ Performance Score อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าสิบเก้า คะแนนนะครับแล้วก็เรามาดูในส่วนของตัวกราฟต่างๆผมคิดว่าตัว detail ของกราฟถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับความร้อนจะเห็นว่าเพื่อนๆจะเห็นว่าความร้อนของมันในส่วนของตัว temperature เนี่ยนะครับเส้นสีแดงตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมปิดทุกอันก่อนให้มันเหลือแค่เส้นสีแดงระหว่างที่ทำการ benchmark ไปนะครับก็อุณหภูมิถือว่าโอเคนะอยู่ที่ประมาณไม่ถึง สี่สิบ องศานะครับที่ที่บริเวณตัวเครื่องนะถือว่าการจัดการความร้อนตัวนี้ทำได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็มันจะมีในเรื่องของตัว ซี พี ยู clock ในการประมวลผลต่างๆจะเห็นว่าช่วงที่ขึ้นไปถึงจุดพีคที่ใช้ความเร็วเต็มเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้เยอะมากแสดงว่าในเรื่องของการประมวลผลทั่วไปชิปตัวนี้มันเอาอยู่สบายๆอยู่แล้วนะครับทีนี้มันจะมีอีกหนึ่งส่วนนะครับที่มีผลกับการประมวลผลมากๆแล้วก็มีผลต่อในเรื่องของการประมวลผลในเรื่องของพวก RAM Plus นะครับตัวนี้บอกก่อนว่าเป็น RAM แปด นะครับ Plus ได้อีกสาม กิกะไบต์ นะครับก็คือในเรื่องของตัว storage หรือว่าตัวความจุในตัวเครื่องนะครับตัวนี้ความจุในตัวเครื่องอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ นะครับแล้วก็ผมได้ทำการทดสอบตัว Speed Test ให้เพื่อนๆดูนะครับสำหรับความเร็วในการอ่านของความจุของตัวนี้นะครับความเร็วในการอ่านอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด เมกะไบต์ต่อวินาทีก็เรียกได้ว่าเกือบ หนึ่งพันแปดร้อย เมกะไบต์ต่อวินาทีนะครับนี้ตรงสเปคของ ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง เลยส่วนความเร็วในการเขียนเนี่ยก็เป็นเรื่องปกตินะครับประมาณ ห้า ร้อยแปดสิบสาม เมกะไบต์ต่อวินาที ถือว่าความเร็วในการอ่านเขียนมันสูงเนี่ยมันสามารถดึงความจุในตัวเครื่องนะครับไปทำตัว Virtual RAM นะครับเพื่อเพิ่มให้แรมในกับตัวเครื่องจากแปดกิกเนี่ยบวกไปอีกสามกิกทำให้ในการประมวลผลนะครับมันทำได้เร็วขึ้น แล้วก็ในการสลับแอปไปมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบลื่นไหลมากๆนะครับเมื่อรวมกับตัวหน้าจอของเขาเองที่เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์นะครับในการใช้งานนี่ผมคิดว่าเรียกได้ว่าลื่นไหลสุดๆ แล้วก็ตอบโจทย์การใช้งานได้ดีมากๆนะครับเราพูดถึงการ benchmark ไปแล้วนะครับ performance ของชิปรุ่นนี้ผมคิดว่าไม่ใช่ปัญหาแล้ว เรามาต่อที่การเล่นเกมกันบ้างนะครับการเล่นเกมผมโหลดเกมมาค่อนข้างเยอะเลยเพราะว่าผมเชื่อว่าเพื่อนหลายคนซื้อมือถือรุ่นนี้มาอยากเล่นเกมแน่นอนนะครับก็ตัว Poco X สี่ GT เนี่ยเขาก็มีฟีเจอร์อย่างตัว Game Space นะครับเราสามารถใส่เกมเข้าไปใน Game Space เนี่ยมันจะมีเหมือนหน้าเล่นเกมเลยนะครับผมก็โหลดมาหลายเกมนะแล้วก็ค้นพบว่า รุ่นนี้เล่นเกมยอดนิยมต่างๆนะกันนะครับปรับสุดได้เกือบทุกเกมเลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากเล่น frame rate สูงๆก็สามารถทำได้นะครับเริ่มที่เกมอย่าง อาร์ โอ วี นะครับ อาร์ โอ วี นี่ หกสิบ เฟรม ปรับทุกอย่างสูงสุดเปิด soft light เล่นแบบลื่นปื๊ดไม่มีกระตุกเลยนะครับแล้วก็ระหว่างเล่นไม่มีอาการเฟรมตกด้วยนะครับภาครับสัญญาณค่อนข้างทำได้ดีทั้งตัว Wi-Fi ที่เป็น Wi-Fi หก แล้วก็ตัว Cellular ที่เป็นตัว ห้าจี นะครับเกมอย่าง New State นะครับหรือว่า พับจี New State เนี่ยนะครับ New ตัว New State Mobile เนี่ยนะครับเราสามารถปรับ เก้าสิบ เฟรมได้เลยนะครับแล้วก็ลื่นมากๆด้วยเป็น เก้าสิบ เฟรมที่ลื่นมากแล้วก็หน้าจอการตอบสนองหน้าจอมันดีจริงๆนะครับเวลาที่เราควบคุมตัวละครต่างๆโยกซ้ายโยกขวาเดินไปเดินมาถือว่าตอบโจทย์ทำได้ลื่นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนอยากได้กราฟิกสวยก็เล่นได้ที่ หกสิบ เฟรมเช่นกันนะครับสำหรับเกมอย่าง New State นะครับ World of Tanks ปรับได้สูงสุดด้วยนะครับนี่ถือว่าดีแล้วก็เกมอย่าง Apex Legends นะครับเกมใหม่นะอันนี้ก็ผมลองเล่นและลื่นๆต่อเนื่องที่ หกสิบ เฟรมปรับกราฟิกระดับสูงเหมือนกันนะครับก็ถือว่าเรื่องการเล่นเกม Poco X สี่ GT ไม่มีปัญหาในการเล่นเกมเลยนะครับก็เดี๋ยวผมลองทดสอบเล่นเกมให้ดูในหลายเกมแล้วกันนะครับเพื่อนๆก็ลองตัดสินใจดูว่า จากการที่เห็นในการเล่นเกมเครื่องนี้เล่นเกมเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับอ๋อ Genshin Impact เครื่องนี้เล่นได้สบายๆด้วยนะครับอ่ะเราไปลองดูกันเลยครับ ก็สำหรับเกมอย่าง Genshin Impact นะครับปรับตั้งค่าให้ดูกันเลยดีกว่าว่าเครื่องนี้นะครับเพื่อนๆสามารถปรับตั้งค่าแบบสูงสุดได้เลยทุกอย่างสูงหมดนะครับแล้วก็ หกสิบ เฟรมด้วยที่สำคัญคือ หกสิบ เฟรมนี่แหละครับแล้วก็เล่นเนี่ยผมคิดว่าความร้อนจากตัวเครื่องออกมา ผมว่าเฮ้ยทำความควบคุมความร้อนได้ดีนะครับเผลอๆทำในเรื่องของความร้อนนะครับจัดการความร้อนได้ดีกว่าพวกชิปอย่าง Snapdragon แปดแปดแปด หรือแม้แต่ Snapdragon แปด Gen หนึ่ง ก็ตัวนี้จัดการความร้อนได้ดีกว่าอยู่แล้วนะครับประมาณนึงแหละผมคิดว่า ถ้าคนที่ชอบเล่นเกมแล้วก็เล่น Genshin Impact ตัวนี้ผมว่า สิบ คะแนนน่ะก็สบายๆนะครับในการเล่น ลื่นๆนะครับ ผมเชื่อว่าถ้าต่อให้ไปเล่นด่านที่มันแบบลึกกว่านี้ก็ไม่น่าจะเป็นปัญหานะครับ เพราะดูจากตัวเครื่องมาแล้วเนี่ยผมรันมาสักพักหนึ่งก็ยังไม่พบว่าความร้อนมันขึ้นสูงมากขนาดนั้นนะครับ ถือว่ายังเล่นได้ดีอยู่เลย แล้วก็อย่างที่บอกไปอะเรื่องของการตอบสนองหน้าจอผมว่า พอเป็นจอ แอล ซี ดี แบบนี้ผมรู้สึกว่าเอ้ยผมถูกจริตในการที่เอามาเล่นเกมนะครับ แอบรู้สึกชอบกว่าตัวหน้าจอที่เป็น โอ แอล อี ดี หรือว่าจอ AMOLED เล็กน้อยนะครับในเรื่องของตัว Touch Response นะครับผมว่าตัวนี้ ทำได้ดีแหละ ใครที่ชอบเล่นเกมนะครับ คิดว่า Poco X สี่ GT นะครับ น่าจะตอบโจทย์แหละ ดูจากเกมอย่าง Genshin Impact ที่ทุกคนทราบกันดีนะว่าเป็นเกมที่ บริโภคสเปคได้โหดสุดๆ ก็เครื่องนี้ก็ยังถือว่าตอบโจทย์การเล่นตรงนี้ได้ดีอยู่นะครับ มาต่อกันที่เกมอย่าง Apex Legends นะครับ ก็ในเรื่องของการปรับตั้งค่า ถ้าเพื่อนๆต้องการกราฟิกแบบคุณภาพโหดที่สุดนะครับ ก็ปรับแบบต้นฉบับเนี่ยนะครับ ก็จะได้ frame rate ระดับธรรมดา แต่ผมเปิด Extreme เอช ดี แล้วก็ปรับ frame rate ระดับ Ultra ลื่นไหลแน่นอนนะครับ หกสิบ เฟรม สบายๆเลย เดี๋ยวเราไปลองเล่นให้ดูสักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับ ว่าเครื่องนี้เล่นเกมตัวนี้ลื่นไหลแค่ไหนนะครับ มาต่อกันที่ New State Mobile นะครับ อันนี้ผมปรับตั้งค่าการต่อสู้นะครับ เวลาที่เราอยู่ใน map เวลาที่เราเข้าไปเล่นเกมนะครับ ก็ปรับไปเลย frame rate ผมเล่น เก้าสิบ เฟรมเลยนะครับ แล้วก็กราฟิกเนี่ยมันเลยต้องตกลงมาที่คุณภาพต่ำนะครับ แต่ผมคิดว่ากราฟิกต่ำก็ไม่ได้ถือว่าแย่นะ เล่นลื่นน่าจะดีกว่า แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการ frame rate สูงสุดนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ หกสิบ เฟรม ก็ปรับกราฟิก Ultra ได้ แต่ว่าผมลองเล่น เก้าสิบ เฟรมดีกว่า มันดูลื่นไหลกว่านะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปลองดูในเกมว่าในความในการเล่น เก้าสิบ เฟรมเนี่ยมันให้ความลื่นไหลมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็ตอนนี้นะครับอยู่ในเกมอย่าง New Stage Mobile นะครับ ก็ เก้าสิบ เฟรม กราฟิกระดับต่ำสุด ผมว่ากราฟิกต่ำสุดของเกมนี้ก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะครับ แล้วก็ตัว เก้าสิบ เฟรมเนี่ย ลื่นจริงนะครับ แล้วเดี๋ยวเราลองให้ดูว่าจากการแบบขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ เมื่อกี้ก็ลองเล่นไปแล้วผมก็ยังยืนยันนะครับ ว่าผมชื่นชอบในเรื่องของตัว Touch Response ของหน้าจอแบบ ไอ พี เอส มากๆนะครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์การเล่นเกมได้ดีแหละ โอ้แล้วก็ เก้าสิบ เฟรม ลื่นจริงๆนะครับ ตอนขับมอเตอร์ไซค์จะรู้เลยว่า มันลื่นอ่ะ ถัดมานะครับเราพูดถึงการเล่นเกมไปแล้วตัวนี้เล่นเกมลื่นไหลมากๆนะครับทุกเกมปรับได้ระดับสุดถึงเกือบสุดอ่ะมาดูที่แบตเตอรี่กันบ้างนะครับเมื่อเช้าผมชาร์จแบตเตอรี่มาก็เต็มเลยนะครับก็ชาร์จแบตมาเต็มแหละเปิดใช้งานมาประมาณเจ็ดชั่วโมงนะเล่นไปหลายเกมอยู่นะครับก็จะเห็นว่ามีการโหลดเกมมาค่อนข้างเยอะแล้วก็มีการเล่นอย่าง อาร์ โอ วี มา อาร์ โอ วี นี่ผมเล่นไปประมาณสัก สองถึงสาม เกมนะครับสามเกมใช้แบตไปนิดเดียวเองถือว่าโอเคเลยแต่ว่ามากินแบตเยอะหน่อยตอนเล่นเกมอย่าง Apex Legends นะครับโดยรวมผมว่าเครื่องนี้ถ้าอธิบายง่ายๆก็คือเพื่อนๆใช้งานสบายๆหมดวันนะครับแบตเหลือๆนะ ห้าพันแปดสิบ มิลลิแอมป์ถ้าเล่นเกมก็ถือว่าการจัดการพลังงานค่อนข้างดีนะครับเล่นมาหลายเกมเหมือนกันต่อ ห้าจี ก็แบตเตอรี่หายไปอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็จากวันนี้จากณตอนนี้แบตเตอรี่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับเขาบอกว่า ใช้งานต่อเนื่องได้ประมาณ สิบสาม ชั่วโมง สามสิบแปด นาที แต่ว่าตัวเลขใช้งานจริงอาจจะแกว่งตามลักษณะการใช้งานว่าถ้าเปิดจอมากก็อาจจะใช้พลังงานเยอะขึ้นนะครับประมาณนี้นะส่วนเรื่องระบบชาร์จเร็วนะครับตัวนี้ให้อะแดปเตอร์ชาร์จเร็ว หกสิบเจ็ด วัตต์มาชาร์จไฟจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ถ้าเกิดว่าติดเล่นมือถือไปด้วยระหว่างชาร์จก็ประมาณชั่วโมงนิดๆนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆปิดหน้าจอแล้วชาร์จไฟก็ไม่ถึงชั่วโมงถือว่าเรื่องระบบการชาร์จถือว่าตอบโจทย์การชาร์จได้ค่อนข้างดีนะครับชาร์จเร็วแบตอึดนะครับหายห่วงเรื่องของประสิทธิภาพการใช้งาน กล้องถ่ายภาพกันบ้างนะครับ Poco X สี่ GT อย่างที่ผมได้บอกเพื่อนไปว่ามาพร้อมกับกล้องหน้า ยี่สิบ ล้าน กล้องหลัง สาม ตัว ความละเอียดสูงสุด หกสิบสี่ ล้านพิกเซลนะครับ เรามาดูโหมดการถ่ายภาพกันดีกว่าว่าโหมดการถ่ายภาพเป็นอย่างไรนะครับ ก็มาใน interface ที่คุ้นหน้าคุ้นตากันดีสำหรับตัว MIUI สิบสาม นะครับที่เป็น based on Android สิบสอง ก็จะมีโหมดถ่ายภาพหลักๆนะครับก็คือโหมด auto นี่แหละมี เอ ไอ มาให้ใช้งานนะครับ เปิดได้แล้วก็จะมีตัว เอช ดี อาร์ Auto มาให้นะครับ ก็มีตัวฟิลเตอร์มาให้เหมือนเดิมเลย มี Google Lens ที่เป็นเป็น built-in มาให้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นการปรับตั้งค่า เราสามารถเปิดตัว macro ได้นะครับ เปิดตัวปรับเบลอร์ต่างๆ แล้วจะเป็นตัวเส้นตาราง อันนี้ผมแนะนำให้เปิดไว้เวลาถ่ายรูปก็จะสามารถกะสัดส่วนของภาพได้ดีขึ้นนะครับ โหมดการถ่ายภาพที่มีมาให้ตั้งแต่แรกเลยก็คือโหมด Pro นะครับ โหมด Pro นี่ก็คือปรับตั้งค่าได้หลากหลาย เลือกความละเอียดสูงสุดได้นะครับ โหมดสำหรับถ่ายเอกสารนะครับ โหมดการถ่ายวิดีโอนะครับ ตัวนี้กล้องหลังวิดีโอความละเอียดสูงสุด โฟร์ เค สามสิบ เฟรม ถ่าย Full เอช ดี หกสิบ เฟรม ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ มีโหมดภาพถ่ายบุคคลหรือว่าโหมดตัว Portrait นะครับ ก็จะเลือกระยะการเบลอได้ แล้วก็จะมีในเรื่องของตัวฟิลเตอร์นะครับ ฟุ้งฟิ้งต่างๆ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบ มีโหมดกลางคืนมาให้สำหรับการถ่ายกลางคืนนะครับ แล้วก็การถ่ายกลางคืนรองรับในทุกช่วงเลนส์นะครับ มันจะเป็นเลนส์ ultra wide ก็ถ่ายกลางคืนได้ เลนส์ธรรมดาก็ถ่ายได้นะครับ ส่วนเรื่องของระยะในการซูมนะครับ การซูมตัวนี้เป็น digital zoom หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ก็จะปรับการซูมได้ตั้งแต่ หนึ่ง เท่า สอง เท่า ห้า เท่านะครับ หรือจะเลื่อนไปเรื่อยๆ สูงสุดอยู่ที่ สิบ เท่านะครับ ส่วนตัวผมคิดว่าความระยะการซูม หนึ่งถึงสอง เท่าโอเคเลยนะครับ การซูม สอง เท่า เรียกได้ว่าคุณภาพ ถือว่าอยู่ในระดับที่ใช้งานได้อัพขึ้นโซเชียลมีเดียเนี่ยบางทีก็แยกไม่ออกด้วยซ้ำว่าใช้การซูมแบบ digital zoom นะครับทีนี้มันจะมีข้อสังเกตเล็กน้อยตรงที่โหมดเพิ่มเติมเพิ่มเติมเนี่ยคือเป็นโหมดการถ่ายภาพที่มันเพิ่มเติมจากโหมดก่อนหน้านี้มานะครับข้อสังเกตก็คือไอ้โหมดที่มันจะเป็นว่างๆแบบนี้นะครับมันต้องโหลดเพิ่มนะคือคือเหมือนกับว่าซอฟต์แวร์มันไม่ได้ลงมาให้ตั้งแต่โรงงานนะครับเพื่อนๆต้องมาอาศัยอินเทอร์เน็ตในการดาวน์โหลดเพิ่มทีหลังอย่างพวกโหมดอ่าอย่างพวกโหมด vlog เนี่ยอันนี้ต้องโหลดเพิ่มหรือว่าโหมดโคลนเห็นไหมมันจะขึ้นแจ้งเตือนเลยว่าในครั้งแรกที่เราใช้งานก็คือต้องดาวน์โหลดก่อนนี่ถือว่าเป็นเรื่องที่แปลกเหมือนกันนะเพราะจริงๆมันเป็นแอปพลิเคชันกล้องเนี่ยมันควรจะพร้อมใช้งานตั้งแต่แรกแล้วสิไม่ใช่ว่าให้มาโหลดทีหลังอะไรประมาณนี้นะครับก็โหลดรวมๆก็ใช้ Data ประมาณนึงเหมือนกันนะในการดาวน์โหลดทั้งหมดนะครับในการใช้งานนี่แล้วก็เราสามารถจัดการเพิ่มตัวโหมดต่างๆได้นี่ผมว่าค่อนข้างดีนะครับอยากจะถ่าย หกสิบสี่ ผมก็เลื่อนมามันก็จะมีหัวข้อ หกสิบสี่ เพิ่มขึ้นมาใน interface ของตัวกล้องนะครับในส่วนของตัวกล้องถ่ายภาพก็ ถือว่าคุณภาพเหมาะสมกับราคาแล้วกันนะครับตัวอย่างภาพถ่ายจะเป็นอย่างไรนั้นก็ไปรับชมตัวอย่างภาพถ่ายกันได้เลยนะครับ สำหรับราคาของ Poco X สี่ GT นะครับจะนำเข้ามาจำหน่ายด้วยกันทั้งหมด สอง ความจุนะครับเป็นช่องทางจำหน่าย Exclusive เฉพาะบน เจ ดี Central เท่านั้นนะครับโดยจะมีรุ่น RAM แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็รุ่น RAM แปด ROM สองร้อยห้าสิบหก ที่ผมมารีวิวให้เพื่อนได้ชมกันนะครับแล้วก็มีโปรโมชั่นช่วงเปิดตัวด้วยนะครับก็คือตั้งแต่วันที่ ห้า ถึง สิบห้า กรกฎาคมนี้นะครับก็เรียกได้ว่าถ้าเพื่อนๆซื้อ Poco X สี่ GT นะครับรุ่น RAM แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับจะมีราคาจำหน่ายอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับจากราคาปกติเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆซื้อรุ่น RAM แปด ROM สองร้อยห้าสิบหก นะครับก็จะมีราคาพิเศษอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับจากราคาปกติเนี่ย หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเรียกได้ว่าคุ้มค่ามากๆนะครับแล้วก็นอกจากจะมีโปรโมชั่นราคาพิเศษช่วงเปิดตัวแล้วนะครับยังมีสิทธิพิเศษอีกนะครับสำหรับสำหรับลูกค้าที่สั่งจองนะครับ Poco X สี่ GT หนึ่งร้อย คนแรกนะครับจะได้รับชุดของสมนาคุณพิเศษมูลค่ารวมถึง เจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบแปด บาทอีกด้วยนะครับภาพรวมนะครับสำหรับตัว Poco X สี่ GT นะครับก็เรียกว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่ออกแบบมาตอบโจทย์คนที่ชอบเล่นเกมเป็นหลักก็ว่าได้นะครับชิปอย่าง Dimensity แปดพันหนึ่งร้อย เนี่ยนะครับผมทดสอบเล่นเกมแล้วเรียกได้ว่าเล่นเกมก็ลื่นนะครับความแรงเนี่ยไม่แพ้พวก Snapdragon แปดแปดแปด เลยนะครับตัวนี้ถือว่า ทำออกมาได้น่าสนใจมากๆนะครับสำหรับตัว Poco X สี่ GT เครื่องนี้นะครับสำหรับใครที่สงสัยอะไรเกี่ยวกับสมาร์ทโฟนเครื่องนี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับแล้วก็ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานของเราด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ